ของแท้ป่ะครับเนี่ย
ของแท้
ของแท้นะครับ
เนี่ย
ครับ
เพิ่นก็สิแข็งแรงเพิ่นอายุหลายนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมซีพามาเบิ่ง มังคุดอินทรีย์นะครับกำลังออกดอกนะครับ อายุเก้าปีนะครับตัวนี้ครับ พิกัดกับบ้าน คำเจริญนะครับตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับ ครับบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีครับออกดอกเลยมังคุด ใบก็สมบูรณ์ครับใบ ครับผมออกดอก ออกดอกเต็มเลย ครับบำรุงด้วยปุ๋ยส้วมครับ ครับนี่โอ้สวยงามดีครับ ดอก
วันอาทิตย์ก็เพิ่นว่า ยังได้สั่งผ้าน้ำเงินอยู่สองเหลี่ยมเด้อ
ครับกำลังออกหมากนะครับ
ทำเองเหมือนสารเคมี
ครับปลอดภัยนะครับนี่มังคุดปลอดภัยครับ มีสารพิษนะครับตัวนี้ครับลักษณะดินนะครับนี่ ลักษณะดินจะเป็นดำๆเลยครับลักษณะดินนะครับ สองสามเดือนนะครับใส่ครั้งหนึ่งนะครับ
จักก็เพิ่นตั้งแต่ ยี่สิบกว่าปีหลังครับ
ครับออกดอกครับปลอดภัยนะครับกินผู้กินก็ได้ครับ
รู้จักกันกับเพื่อนนะ
สวยงามอีหลีครับนะครับดอกเต็มต้นนะครับ ครับเก้าปีถือว่าสมบูรณ์นะครับต้นใหญ่นะครับเก้าปีนะครับ น่าปลูกนะครับมังคุดนะครับปลูกแบบอินทรีย์นะครับ
ผมก็ชอบแบบนี้นะครับ
ครับบ่มีสารพิษตกค้างนะครับนี่ครับนะครับ ได้มะเขือเทศนะ <laughs> มีมะเขือเทศนำด้วยครับเห็นไหมครับปุ๋ยอันนี้มันได้กินหลายอย่างนะครับนี่
แข่งแย่กันมาดิ
มาได้กินรถ บ่รู้ว่าเพิ่นปลูกไว้ตอนใด
ครับเพราะว่าปลอดภัยดีครับเพิ่นว่ารสชาติมันดีนะครับเนี่ย รสชาติกหวานนะครับ ส่วนนี้เพิ่งเปิดเผยนะครับส่วนนี้ ตัวนี้ยังบ่ออกครับตัวนี้ยังบ่ออกดอก มีประมาณห้าต้นนะครับมังคุดนะครับ ของแท้ป่ะครับเนี่ย
ของแท้
ของแท้นะครับ
เนี่ย
ครับ
เพิ่นก็สิแข็งแรงเพิ่นอายุหลายนะครับ อายุ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับผม
บอกมาเอา